สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่ง LED รุ่น YD-K666 นะคะ จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 2 สีจะมีสีขาวและสีดำ สินค้าชิ้นนี้ใช้วัสดุแบบใหม่สามารถกันน้ำได้ มีขาตั้งคีย์บอร์ดให้ลูกค้าทั้งแถวสามารถพิมพ์ได้ง่ายขึ้น สาย USB จะยาวอยู่ที่ 1.3 เมตร ปุ่มมีอายุการใช้งานมากถึง 10 ล้านครั้ง สามารถรองรับอุปกรณ์อัจฉริยะทั้งหมดเช่นคอม PC แล็ปท็อปและทีวีสมาร์ท หรือทางร้านจะทดสอบระบบการทำงานของสินค้าชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ หากลูกค้าต้องการเปิดปิดไฟของคีย์บอร์ดลูกค้ากดที่ปุ่มฟังก์ชันค้างไว้นะคะ และกดที่ปุ่มไฟได้เลยค่ะ หากลูกค้าต้องการปิดนะคะ กดที่ปุ่มฟังก์ชันค้างไว้และกดที่ปุ่มไฟอีกหนึ่งครั้งค่ะ และที่พิเศษไปกว่าเดิมนะคะ มีคีย์ลัดเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าทั้งหมด 12 ปุ่มด้านบนเลยนะคะ ลูกค้ากดที่ปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ค่ะ F1 จะไปที่อินเทอร์เน็ตค่ะ F2 จะไปที่ Microsoft Outlook นะคะ F3 จะเป็นการค้นหา F4 จะเป็นการเปิดเพลง F5 ฟังเพลงต่อเนื่อง F6 ฟังเพลงก่อนหน้า F7 ฟังเพลงถัดไป F8 จะเป็นการลดเสียง F9 เพิ่มเสียง F10 ปิดเสียง F11 ไปที่ PC ของเครื่อง และ F12 ไปที่เครื่องคิดเลขค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ